หยอดขนาดนี้เปิดตัวรักใหม่ชัวร์นางเอกดังโลกสีชมพูสุดๆ วาเลนไทน์นี้มีเรื่องให้ลุ้นกันอีกแล้วกับคู่ที่กำลังถูกจับตามองอย่างนางเอกสาววิววรรณรทสนธิชัย กับนักร้องนักแสดงหนุ่มแม็ควีรคณิศร์ กาญวัฒนกุล หลังมีโมเมนต์น่าคิดออกมาให้ได้ติดตามกันทางโซเชียลอยู่เรื่อยๆ อย่างล่าสุดสาววิวลงภาพไปนั่งชิลๆที่ร้านแห่งหนึ่งพร้อมแคปชั่นว่า I only have eyes for you ดวงตาของฉันมีไว้มองแค่คุณเท่านั้น หนุ่มแม็กก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่า It's only you in my eyes แต่มีแค่คุณในดวงตาของผม เรียกได้ว่าหยอดกันขนาดนี้เปิดตัวรักใหม่ชัวร์ป้าบนาทีคลั่งรักโลกสีชมพูสุดๆไปเลยละค่ะ